ได้ไลฟ์นะครับไลฟ์สด เพราะว่าเราได้ไปทำงานครับเพราะว่าเฒ่าแก่เอารถเกี่ยวข้าวมาครับเมื่อเช้า เลยได้ทำงานวันแรกครับจากที่หยุดมาห้าวันหกวันครับ ก็เริ่ม การทำงานอีกรอบครับ วันนี้เราก็ เอาปลามาปล่อยครับ ปลาดุก เอาเมื่อเช้าครับ ก็เลยไปซื้อหัวอาหารมาครับแล้วก็ ซื้อไอศครีมให้น้องหมาด้วยกำลังกินอยู่ครับ เขากินทุกวันครับไอศครีม
วันไหนไม่ได้กินเป็นยังไง
ของชอบของเขา ฮะ
ถ้าวันไหนไม่ได้กินเป็นยังไง
<laughs>
อุ
วันไหนไม่ได้กินก็จะร้องอู้อู้เลย
้ย
น้องแซมสันครับ
อุ้ย ตายกินนะ รีบกินนะเดี๋ยวอย่าไปแย่งนะนะ
ทักทายช่วงเย็นๆครับ เพื่อนๆคนไหนเข้ามาก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
นี่นอนอยู่แล้ว
ช่วงนี้ก็จะใกล้ หนึ่งทุ่มแล้วครับ
โอ้นี่ไงนี่ไงยังอยู่ยังเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแย่งของกันไหม
นี่ไงนี่ไง
แซมสัน
ไม่เอาแต่ท่านอยู่นี่ลูก
<laughs> อย่าดื้อ
นะ นี่นี่นี่ยังมีอยู่นี่
เออ
เนี่ย
ของตัวเองกินหมดแล้วมาเอาอีก
ยังไม่หมด
เออ
ไปแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย
รีบนะรีบนะ อันนี้เราไปดูปลากันเถอะไป
ดูครับโอ้โห
มามาดูปลาเรา
ขนาดกินหมดแล้วจะมาแย่งของเราครับเพื่อนๆ
มาเร็ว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  มามาดูปลานี่ มาหนีไปดูปลา
ไปแล้ว เขาหวงของครับ
ว้า ว โอ้
เขาไปดูปลาแล้ว
โห เห็นหรือเปล่าวะ เอาลูกเอาอาหารมาให้กิน
นั่งเฝ้าทั้งวันครับวันนี้
เอา
ไป
ไปแล้ว
ส่องดูแต่ปลาดุกครับที่เรามาปล่อยใหม่
ข้าไปทิ้งเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอาอาหารก่อนนะ
อืม โน่นครับ
ไม่พอใจ
มาแย่งของกันกินอีกแล้วครับน้องแซมสันครับ
เอา
น้องแซมสันขี้ดื้อ <laughs> ทั้งดื้อทั้งมึนครับสุดยอดของความขี้ดื้อเลย วันนี้ก็จะเป็นวันแรกครับที่เราจะเอาหัวอาหารให้ปลาครับ เพราะว่าเพิ่งซื้อมาครับ เก็บร้านปิดก่อนครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่า ปลาดุกเขาจะกินหรือเปล่าครับเขาจะปรับสภาพ
โอ้มืดแล้วมันจะมองเห็นเหรอไม่ได้เอาโคมไฟมา
เขาจะปรับสภาพ ได้หรือเปล่าเพราะว่าเพิ่งเอามาปล่อยวันแรกครับ ไม่รู้เขาจะกินหรือเปล่า ช่วงนี้ก็จะมืดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาให้หัวอาหารปลากันครับ
นี่ดูตรงนี้ ไปถ่ายทางนู้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปถ่ายทางนู้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นานไง มาแล้ว
เอามากินอยู่ครับ โอ้โห
มาแล้ว มาแล้ว
นี่ครับ
เอาอยากงั้นเอาให้กินด้วยเหรอ
เริ่มมาแล้วครับ
นี่ไงนะนะนะ
นู่น มากินอยู่ครับ
เห็นไหม นะดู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 เอา
ปลาดุก โอ้ ขึ้นมาเยอะแล้วครับ
ไม่พอใจเหรอ นี่ไง
ช่วงนี้อาจจะมืดหน่อยครับ เพราะว่าแสงไฟไม่ค่อยมีครับ
ทำไมไม่เปิดแสงอ่ะ
อ๋อ แซมสัน มาแล้วมาดูปลาดุกด้วยครับ
เขาหิวแล้วเขาหิวแล้ว
ปลาดุกที่เรามาปล่อยวันนี้ครับ อืม
เอาหนูจะกินด้วยเหรอ
ก็ถือว่าเขากินดีครับเพราะว่าปล่อยวันแรกครับ
โอ๊ย แย่งกินหัวอาหารป่า
ปล่อยวันแรกก็มากินกันเยอะแล้วครับ นู่นขึ้นเยอะครับ ปลาดุกเรา เพราะว่ามืดครับ เห็นแต่หัวครับ
<laughs>
<laughs> เห็นแต่หัวปลา
เห็นเพื่อนเขาบอกว่าเปิดแสงเปิดไฟไม่ใช่
เปิดไม่ได้ ในสดเปิดไฟไม่ได้
อ๋อ
เปิดไม่ขึ้น
ลังมา มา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 
<laughs> เก๋าเอ้ยเก๋า
มามามาอย่างนี้หรอกไม่ใช่ว่าเขา คนที่เขาเลี้ยงปลาว่าให้มันมาเฮ้ยเลี้ยงจระเข้ มามา
<laughs>
มามามันก็มาจนเลย
น้องแซมสันก็มาดูครับโอ้ยดูปลาดุกครับ ดูปลาดุก
น้องเงินไปไหนลูก น้องเงินไปเอ้าไม่พอใจไปข้างนู้นข้างนี้อยู่นี่
เอ้ย ช่วงนี้ก็จะมืดแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าในบ้านดีกว่าครับ เริ่มมืด ยุง สวัสดีครับ ก้าวชนะจน ก็บอกว่าสวัสดีครับ ทักทายทุกบ้านด้วยครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ครับ ครับ ขอบคุณครับที่มาเป็นกำลังใจให้ครับ เมื่อเช้าก็ไม่ได้ไลฟ์ นะครับ เพราะว่าไปทำงานเป็นวันแรกครับ เพราะว่าเฒ่าแก่เอารถเกี่ยวข้าวมาครับ เมื่อเช้า ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาครับ ที่เป็นกำลังแรงใจให้มาโดยตลอดครับ ขอบคุณก้าวชนะจนด้วยนะครับ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้กันครับ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาก็สามารถทักทายกันได้นะครับ สวัสดีครับ ทักทายตอนเย็นๆครับ สวัสดีทั้งสามล้านดวงใจนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครับ เมื่อเช้าก็ไม่ได้ทำการไลฟ์สดนะครับเพราะว่าไปทำงานมาครับ ก็เลยต้องมา ไลฟ์ตอนเย็นครับทักทายเพื่อนๆอีกรอบครับ เพราะว่างานก็เพิ่งเริ่มเข้าครับ เพราะว่าหยุดไป ห้าหก วัน วันนี้ก็เป็นวันแรกครับที่ไปทำงาน ก็เลยไม่ได้มาทักทายเพื่อนๆตอนเช้าครับ ก็เลยมาทักทายเพื่อนๆตอนเย็นครับ ขอบคุณทั้งสามล้านดวงใจนะครับที่เข้ามาเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจกันครับ สวัสดีครับพี่ไพฑูรย์คนล่าหนู ก็บอกว่าสวัสดีครับให้หัวใจพลังบวกมาสองดวงครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ ธานินปันจิต ก็บอกว่าเหนื่อยบอเฮ็ดงาน ก็เหนื่อยอยู่ครับวันนี้ก็ล้างล้างรถเกี่ยวข้าวทั้งวันนะครับ ตั้งแต่เช้าครับยันเย็นครับล้างรถ เพราะว่า ล้างยากครับรถเกี่ยวข้าวครับเพราะว่ามันเป็น อุปกรณ์อะไรมันซับซ้อนครับ ต้องถอดนู่นถอดนี่มาล้างครับ จะล้างได้แต่อย่างต้องได้ถอดออก ถอดแล้วก็ต้องมาประกอบใหม่อีก หลายรอบครับ ยิ่งถ้าได้เปลี่ยน ล้อล้อรถเกี่ยวข้าวนี่ยิ่งเหนื่อยครับ พี่ ธานิน ปันจิตก็บอกว่าสวัสดีตัวเล็กวิ่งสนุกเลยครับ อ่าก็น้องแซมสันครับ วิ่งไปวิ่งมาครับ เพราะว่าวันนี้เราก็เอาปลาดุกมาเลี้ยงครับเมื่อเช้าครับ เพราะว่าพันธุ์ปลาเขาเพิ่งมาก็เลยเอาปลาดุกเลี้ยงครับ ซื้อประมาณเจ็ดถุงเนี่ยครับ ว่าปล่อยเป็นวันแรกครับแล้วก็เอาหัวอาหารให้เขาด้วยครับ ให้เมื่อกี้นะครับ สวัสดีครับป้าเมจิ Channel ก็บอกว่าสวัสดี ครับป้า ป้าได้น้องหมาอีก หนึ่งตัวชื่อ กระทะ พี่กะทิอ๋อครับ ชื่อคล้ายๆกันครับ ก็คือกระทะกับกะทิอ๋อครับ ก็คือเป็นคู่กันแล้วครับมีอีกตัวแล้วได้เป็นสองตัวแล้วครับ เพราะว่ากะทิเขาก็มีเพื่อนแล้วครับตอนนี้ สวัสดีสวัสดีครับ บีคนธรรมดา ก็บอกว่า สวัสดีครับผมให้หัวใจพลังบวกมาสองดวงขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ ที่มาเยี่ยมเยียนบ้านของ Phuwadon channel ครับเป็นกำลังใจให้ตลอดครับ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ Phuwadon channel ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ยุงก็จะเยอะพอสมควรครับเพราะว่าอยู่นอกบ้านเพราะว่ามีแต่ป่ารอบบ้านเราเลยครับ ป่ายางก็ใกล้ครับ ส่วนมากยุงก็เริ่มออกครับเพราะว่าหญ้าเยอะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อย อ๋อไปหาส่องเขียดมาแม่บ้าน <laughs> ไปหาส่องดูปลาดุกมาครับ น้องแซมสันก็ดูทุก ครั้งเลยครับ กลัวปลาหายครับเฝ้าตลอดเลย น้องหมา พี่ ไพฑูรย์คนล่าหนูก็บอกว่านอนดู คลิป ปล่อยปลาเยอะมากๆอ๋อครับ ขอบคุณครับ ที่มาเยี่ยมชมครับ ดูคลิปย้อนหลังให้ครับ คลิปในการปล่อยปลาครับ <laughs> ว่าเราเราเพิ่ง
โอ้ ยเดี๋ยว
เอาปลามาปล่อยครับวันนี้
แซมสันที่นิสัยอ่ะ
น้องหมาก็เริ่มกวนแล้วครับ เขาอยู่นอกไม่ได้ เคาะประตูเข้ามาแล้วครับหมาก็มากวนเลยครับไม่รู้อะไร ดื้อไม่เข้าเรื่องครับ ก็คือเราซื้อปลาดุกมาเจ็ดถุงครับ ก็เลยเอาเอาดินเอา ทรายลงครับ เพราะว่าทำให้เขาตัวขาว เหมือนกับปลาดุกนาครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เอามาเมื่อเช้ามันจะตัวดำครับ ตอนนี้เริ่มตัวสีแดงๆออก สี เหมือนกับปลาดุกนาแล้วครับ ที่เราหาตาม คลองน้ำตามห้วยครับ พี่ ไพฑูรย์คนล่าหนูก็บอกว่าสวัสดีทุกบ้าน ให้ YouTube มาส่อง YouTube ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทั้งสองล้านดวงใจนะครับ ที่อยู่ด้วยกันครับ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่ก็สามารถทักทายได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ พี่วีคนธรรมดาก็บอกว่าเพิ่งเลิกงานครับผม อ๋อครับ ก็คือพี่วีคนธรรมดาก็คือเพิ่งเลิกงานนะครับ ก็เลยเข้ามาให้กำลังใจกันครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ ที่มาที่มีให้กับช่อง Phuwadon channel ครับ พี่วีคนธรรมดาก็บอกว่าไพฑูรย์สวัสดีครับ เพราะว่าช่วงตอนเย็นๆแบบนี้ก็เพื่อนๆจะไลฟ์สดกันเยอะครับ เพราะว่าเพิ่งเลิกจากงานหรือทำธุระต่างๆมาครับ เพราะว่าเพื่อนแต่คนก็จะไลฟ์สดกันเยอะครับ ช่วงเย็นๆ พี่วีคนธรรมดาก็ ให้สู้ๆมาครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มาช่วยเป็นกำลังแรงใจให้ Phuwadon channel ครับ พี่ไททูลคนล่าหนูก็บอกว่าสวัสดีดีครับผม ขอบคุณทั้งสองล้านดวงใจนะครับ ที่อยู่ด้วยกันในตอนนี้ครับ สวัสดีครับ คนคนที่เข้ามาใหม่ครับ ทักทายได้นะครับ ในช่วงเย็นๆครับ วันนี้ก็ มีสามล้านดวงใจนะครับ ที่เข้ามาครับ มาให้กำลังใจกันครับ ช่วงนี้ก็ยุงก็จะเยอะหน่อยครับ <laughs> เพราะว่า เป็นป่ารอบบ้านครับ เพราะว่ามีสวนยางด้วยครับ ยุงเลยเยอะครับ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะเพิ่งเลิกงานมาครับบางคนก็เพิ่งทำกับข้าวเสร็จครับช่วงนี้ พี่ไพฑูรย์คนล่าหนูก็ให้หัวใจพลังบวกมาสองดวงครับขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็ตามหาหลักกิโลเหมือนเดิมครับตอนนี้ เพราะว่า ค่อยๆไปทีละนิดครับ เดินไปทีละก้าวอยู่ครับตอนนี้ เก็บเล็กเก็บน้อยไปครับทยอยไปทีนิด ช่วงนี้ก็อาจจะไลฟ์บ่อยครับ ไม่ได้ไลฟ์ตอนเช้าก็ตอนเย็นครับ ของแต่ละวัน ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มา เป็นกำลังแรงใจให้ครับ ขอบคุณทั้งสองล้านดวงใจนะครับที่อยู่ด้วยกันในตอนนี้ครับ ไพฑูรย์คนล่าหนูก็บอกว่ายาวไปยาวไปครับขอบคุณครับ เพื่อนๆคนไหนที่เข้าเข้ามาแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ พี่ ไพฑูรย์คนล่าหนูก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณทั้งสองล้านดวงใจครับที่อยู่ด้วยกันครับ วันนี้เราก็จะไลฟ์ไม่ยาวเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเราจะไลฟ์ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเก้านาทีครับ พี่วีคนธรรมดาก็บอกว่าไพฑูรย์เดี๋ยวผมไปเยี่ยมนะครับครับ ใครที่ยังไม่ได้จับไม้จับมือกันก็จับไม้จับมือกันนะครับ เยี่ยมเยียนบ้านแต่ละบ้านได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆครับ พี่วีคนธรรมดาก็ให้สู้ๆมาด้วยครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่งนะครับ ที่ เป็นเพื่อนใหม่ครับ ใครยังไม่ได้จับไม้จับมือกับพี่วีคนธรรมดาก็สามารถไปเยี่ยมเยียนกันได้นะครับ กับพี่ไพฑูรย์คนล่าหนูครับ ขอบคุณทั้งสองล้านดวงใจนะครับกับ หนึ่งไลค์ครับ ขอบคุณครับ ช่วงนี้ก็อากาศก็จะเริ่มร้อนขึ้นเหมือนเดิมแล้วครับ เพราะว่า ฝนก็เริ่มหายไปอีกแล้วครับ ประมาณสองวันแล้วครับ ถ้ามาก็มาติดต่อกันครับ เหมือนเมื่อกี้มาตั้งห้าวันครับ ที่ผ่านมา ช่วงนี้บางที่ก็อาจจะ เห็ดกำลังออกครับ เห็ดกับหน่อไม้ครับกำลังเริ่มออกเพราะช่วงฝนตกมาแล้วก็ ทำให้ร้อนแล้วก็เห็ดออกด้วยครับ บางพื้นที่ ขอบคุณทั้งสามล้านดวงใจนะครับ ที่เข้ามาในตอนนี้ครับ พี่ ไพฑูรย์คนล่าหนูก็บอกว่าครับผมขอบคุณครับวีคนธรรมดา พี่ไพฑูรย์คนล่าหนู ก็บอกว่าให้ YouTube มา แล้วก็ตบมือให้ครับ ให้หัวใจพลังบวกมาด้วยครับ ขอบคุณครับ ช่วงนี้เพื่อนๆแต่คนก็กำลังไลฟ์ กันเยอะครับช่วงนี้ประมาณทุ่มกว่าสองทุ่มนี่ครับ ก็ส่วนมากจะสองทุ่มเยอะมากเลยครับช่วงนี้ เพื่อนๆแต่คนก็จะทยอยกันไปเยี่ยมเยียนบ้านแต่ละบ้านครับในช่วงนี้ครับ ขอบคุณนะครับหนึ่งล้านดวงใจที่อยู่ด้วยกันครับในตอนนี้ครับ ที่เป็นกำลังใจให้ตลอดครับ พี่ไพฑูรย์คนล่าหนูก็บอกว่าลาก่อนครับ ผมมี หลายบ้านครับผม มื้อนี้ครับ อ๋อครับ ขอบคุณนะครับพี่ไพฑูรย์คนล่าหนูครับ ขอบคุณทั้งสองล้านดวงใจครับกับสองไลค์ครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันครับ วันนี้เราจะไลฟ์ไม่นานครับ ก็ขอจบการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้ครับ มาทักทายเพื่อนๆครับแต่ละวัน เดี๋ยววันหน้ามาทักทายใหม่ครับ สวัสดีครับ พี่ อีม หลายสัมมปิ ก็บอกว่าฝากช่อง อีมหลายสัมมปินำแหน่ครับ ครับผม อันนี้ก็เป็น อีก ช่องหนึ่งนะครับ ที่ เป็นกำลังแรงใจให้กับช่อง Phuwadon channel มาโดยตลอดครับ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาก็ ที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับอีมหลายสัมมปีก็สามารถจับไม้จับมือกับ เพื่อนใหม่ได้นะครับ เข้าไปเยี่ยมเยียนบ้านของ อีม หลายสัมมปีได้ครับ วันนี้เราก็ขอจบการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ